สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยมันวันศุกร์ True for You โดย Hongdangsurin เป็นมวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่ แปด กันยายน ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวันศุกร์ วันนี้ประกบคู่โดยโปรโมเตอร์โบ๊ท ทั้ง สี่ คู่ที่ประกบวันนี้ไฟเตอร์กึ่งฝีมือ ไม่มีออกมาเต้น วันนี้หงแดงจะมาวิเคราะห์ สาม ฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้มวยรักมวยชอบ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยมันวันศุกร์อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่มวยมันวันศุกร์คู่ที่หนึ่งนะ โยธินน้ำจิ้มดาบรันสารคาม เจอเพชรขวัญชัยตองขาวเชียงใหม่ ร้อยยี่สิบ มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ปรากฏว่าเสมอ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งที่สังเวียน True for You ยี่สิบสี่ สามฟอร์มล่าสุดของโยธินนะ ยี่สิบ จากศรีสะเกษแพ้น็อกยกห้ารุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มยิม ชนะน็อกยกสองโล่เงินกรวยในเมืองยิม สุดท้ายเสมอ เพชรขวัญชัยตองขาวเชียงใหม่ สามฟอร์มล่าสุดของเพชรขวัญชัย สิบแปด จากกำแพงเพชรนะ ชนะคำสัญญาต่อเจริญผล เสมอโยธิน น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะ นี่คือฟอร์มล่าสุด โยธินนี่ไฟเตอร์เปิดเกม เตะขวาต่อยขวาศอกคม เป็นนักชกที่วงนอกดีมากๆ ที่เด็ดอยู่ที่เตะขาต่อยหมัด ขณะที่เพชรขวัญชัยนะ สรีระรูปร่างดี สูงยาวเข่าดีนะ แข้งขวาหนักแรง ที่เด็ดของโยธิน ไม่ใช่สิ ที่เด็ดของเพชรขวัญชัยเนี่ยอยู่ที่เข่าในอาชีพ วันนี้เตะขาต่อยหมัดไฟเตอร์ เจอกับเข่าในอาชีพ วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรขวัญชัย ชอบไปที่เข่าในอาชีพนะ หนึ่งสองสามไม่หลับไม่หล่นนะ บล็อกแข้งขวาบล็อกหมัด วันนี้ไม่รับหมัดไม่รับแข้ง หนึ่งสองสามไม่หลับไม่หล่น สี่ห้าเดินเสียบเดินแทง วันนี้จะเบียดเฉือนชนะโยธินน้ำจิ้มดาบรันสารคาม มาถึงคู่สอง คู่สอง มาลายทอง นุ้ยสี่มุมเมือง เจอกับปลายฟ้าสอแสงชัย พิกัดน้ำหนักร้อยแปด โอ้โห มาลายทองเนี่ยสิบเจ็ดจากเพชรบูรณ์นะ ขณะที่ปลายฟ้าเนี่ยสิบเจ็ดจากร้อยเอ็ด สามฟอร์มล่าสุดของมาลายทอง ชนะสิงห์อีสานออุดร ชนะน็อกยกสาม ศักดิ์นรินทร์สันติอุบล สุดท้ายชนะกระต่ายทองรถสวยจ่ายเกต สามฟอร์มล่าสุดของปลายฟ้า ชนะน็อกยกสามศักดิ์นรินทร์สันติอุบล แพ้น้ำพุ ศิระไกรศิระบ็อกซิ่งยิม สุดท้ายแพ้น็อกยกสาม เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทย ขวาฝีมือครบเครื่องมาลัยทองนะ เป็นมวยขาแลกขาลุยหมัดศอกคมในไล่แขนแทงสู้โอ้โหขอบอกว่า ในของเขานี่ก็เยี่ยมยอด เป็นมวยฝีมือดี ขณะที่ปลายฟ้านะซ้ายแข้งซ้ายหนักแรงถีบยาวๆทำได้ดีศอกคมนะเตะซ้ายต่อยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายทำได้ดีมากๆวันนี้นะมวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่มาลัยทองมองว่ามาลัยทองเนี่ยอาวุธหนักแรงทุกลูกนอกได้ในดีนะวันนี้จะเบียดนะจะเบียดเฉือนชนะปลายฟ้าสอแฉงสอแสงชัยเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาที่คู่สามคู่สามนี่รองคู่เอกเป็นมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้าน รถถังอีสานหลังคาเหล็ก ชิชิสติลเจอกับโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงร้อยสิบแปด รถถังอีสานเนี่ย สิบแปดจากกาฬสินธุ์นะขณะที่โนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงเนี่ยยี่สิบเจ็ดจากกาญจนบุรี เป็นมวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะรถถังอีสานเนี่ยนอกได้ในดีขณะที่โนบิตะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเปิดเคน เดินหน้าแล้วท้าดวลสามฟอร์มล่าสุดรถถังอีสานแพ้เจริญสุขสจต้งปราจีน แพ้เพชรมนตรีตองเขาเชียงใหม่ชนะเพชรธรรมราชพ่อวิเศษยิม สามฟอร์มล่าสุดโนบิตะชนะนอกยกสามรุ่งเรืองเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองชนะนอกยกสามเพชรธรรมราชพ่อวิเศษยิมสุดท้ายแพ้นอกยกห้าเจริญยศบุญล้านนามวยไทย เป็นมวยเปิดเกม รถถังอีสานนอกนี่เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่นขณะที่โนบิตะนะขวาเตะขวาต่อยขวา นอกเนี่ยขาแลกขาลุย วันนี้หงแดงชอบไปที่รถถังอีสาน มองว่ารถถังอีสานนี่หนักแรงทุกลูกมวยในนะเปิดเกมเดินเบียดเดินบท วันนี้นอกนะเป็นของโนบิตะขณะที่ในเนี่ยมองว่ารถถังดูดีกว่าวันนี้รถถังอีสานนะจะใช้วงในให้เป็นประโยชน์เดินเบียดเดินบทตั้งแต่ต้น วันนี้จะเบียดเฉือนชนะโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงในมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านสายเอ มาถึงคู่เอกเจริญยศบุญล้านนามวยไทยเจอกับเพชรธรรมราช บังฤทธิ์แอปไมเคิลร้อยสิบแปด เจริญยศนี่ยี่สิบห้าจากตากนะขณะที่เพชรธรรมราชนี่ยี่สิบสองจากนครศรี สามฟอร์มล่าสุดของเจริญยศเสมอเพชรธรรมราชพอวิเศษยิมชนะนอกยกสี่ช้างมงคลเกียรติชัยยุทธ ชนะนอกยกห้าโนบิตะบาทุ่งเขาหลวง ขณะที่เพชรธรรมราชนะ เสมอเจริญยศบุญล้านนามวยไทยแพ้นอกยกสามโนบิตะบาทุ่งเขาหลวงสุดท้ายแพ้รถถังอีสาน หลังคาเหล็กชิชิสติล เจริญยศเนี่ย ซ้อมอยู่บุญบุญล้านนามวยไทยเชียงใหม่ขณะที่เพชรธรรมราชซ้อมอยู่พิทักษ์ทางหลวงนะซ้อมอยู่กับเพชรอ่าวไทย เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ เจริญยศเดินหน้าเล่าท้าดวลเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ศอกดีโอ้โหหัวจิตหัวใจล้านเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เพชรธรรมราชเนี่ยฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยขวาอาวุธหลากหลายลูกทีบทำลายจังหวะแข้งขวา พริ้วรักเหลี่ยม ไอ คิว นอกได้ในดี วันนี้นะหงแดงชอบไปที่เจริญยศมองว่าเจริญยศนี่หนักแรงทุกลูก วันนี้จะเดินเตะขาต่อยหมัดเดินเบียดเดินบท วันนี้ เดินชนตั้งแต่ต้นๆจะเบียดเฉือนชนะเพชรธรรมราชบังฤทธิ์ แอปไมเคิลเบียดเบียด นี่คือมวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่แปดกันยายน ประกบคู่โดยโปรโมเตอร์โบ๊ทวิเคราะห์ในรูปแบบมวยไทยห้ายกโดยหงแดง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งนะชอบไปที่เพชรขวัญชัย ตองขาวเชียงใหม่วันนี้เพชรขวัญชัยนะสรีระรูปร่างดี ในเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ของเพชรขวัญชัยนอกเนี่ยยืนยิ้มไม่ได้ จะต้องไม่ให้คู่ต่อสู้เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัววันนี้ปิดวงนอกได้ สี่ห้า เดินเสียบเดินแทงจะเบียดเฉือนชนะโยธินน้ำจิ้มดาบรานสารคามนี่คือชอบที่หนึ่งชอบที่สองชี้ชัดไปที่มาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมือง ฟอร์มฮิตฮอตอาวุธหลากหลายโอ้โหนอกได้ในดีเปิดเกม ขณะที่ปลายฟ้าซ้าย ถีบทำลายจังหวะแข้งซ้ายยาวๆทำได้ดี วันนี้หงแดงชอบไปที่ความหลากหลายของมาลัยทองวันนี้จะเบียดเฉือนชนะปลายฟ้า เบียดเบียดนี่คือชอบที่สองส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่รถถังอีสาน มองว่ารถถังอีสานนี่แกร่งทั่วแผ่นนอกได้ในทีวันนี้เดินเบียดเดินบท จะเบียดเฉือนชนะโนบิตะบาทุ่งเขาหลวงนี่คือชอบที่สามส่วนชอบสุดท้าย ชี้ชัดไปที่เจริญยศบุญลานนามวยไทย วันนี้เจริญยศหนักแรงทุกลูกขาแลกขาลุยขณะที่คู่ต่อสู้หลักเหลี่ยม ไอ คิว วันนี้บุญล้านนาจะเบียดเฉือนชนะเพชรธรรมราชบังฤทธิ์แอปไมเคิล เบียดเบียดนี่คือบทวิเคราะห์มวยมันวันศุกร์ True for You ศุกร์ที่แปดกันยายน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ